สวัสดีครับเกษตรวันหยุดบ้านสวนทิพย์สมบัตินะครับ วันนี้พามาดู นวเกษตรนะครับ ก็คือการทำเกษตร แบบ ครบวงจรนะครับ มีทั้งพืชและก็สัตว์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง เมื่อเราปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับ ประมาณสองปีสามปีนะครับ เมื่อต้นไม้โตแล้วนะครับ แล้วก็เอา ไก่นะครับ ตัวนี้เป็นไก่โรส นะครับ ไก่พันธุ์กึ่งเนื้อกึ่งไข่นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกมันนะครับ อายุประมาณ สามเดือนแล้วก็สี่เดือนนะครับ ก็มีทั้ง ลูกผสมนะครับ ระหว่างไก่โรสแดงอเมริกา แล้วก็ไก่ไข่พันธุ์ไฮบริดนะครับ แล้วก็อันนั้นจะเป็นไก่บ้านนะครับ สีขาวๆนะครับ ก็ ผสมนะครับ สีดำก็ไก่บ้านนะครับ ข้อดีของการเลี้ยงไก่กึ่งเนื้อกึ่งไข่นะครับ ก็คือได้กินทั้งไข่นะครับ อันนี้ไข่ที่เรามาเก็บวันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลูกมันนะครับ ส่วนเราก็จะพาไปดูพ่อพันธุ์นะครับนู่นนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ เป็นรถแดงอเมริกานะครับ กับตัวนั้นนะครับ เป็นไก่ป่านะครับ นั่นนะครับ แม่มันนะครับ ไก่ป่า พ่อไก่โรสนะครับ ลูกออกมาสองตัวนะครับ เป็น ออกไปแนวโรสนะครับ อันนี้เป็นระบบเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับ ก็เราเลี้ยงแบบปล่อยนะครับ ก็จะปล่อยออกนู่นนะครับ เข้าป่าไผ่นะครับ เรามีพ่อพันธุ์อยู่สามตัวนะครับ นี่นะครับ รถแดงอเมริกานะครับ รถแดงนี่ก็นำเข้ามาโดยกรมปศุสัตว์นะครับ นำเข้ามานานแล้วนะครับ ประมาณห้าสิบปีนะครับ มาผสมกับไก่ไทยจน พัฒนาเป็นรถไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็จะมีทั้งไก่พันธุ์ไข่ นะครับ แล้วก็ โรสนะครับ อันนี้ก็โรสนะครับ พ่อโรสแม่โรส อันนี้น่าจะเป็นโรสไทยนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนั้นก็จะเป็นไก่ ไข่ไฮบริดนะครับ ผสมกับพ่อโรสนะครับ เราเอาพ่อโรสมาผสม ลูกออกมาก็ยังเป็นไก่เนื้อ ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นไก่ไข่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนั้นลูกมันนะครับ ตัวนั้นโตแล้วนะครับ ลูกมันนะครับ อันนี้ก็เป็น โรง นอนแล้วก็โรง ออกไข่ของเรานะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ เอาไว้ให้ คุณแม่แม่นะครับ มากินนะครับ ส่วนลูกๆก็ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็ทางเข้าออกนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่เลี้ยงไก่ไข่ไว้แล้วนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อ พ่อพันธุ์นะครับโรสแดงนะครับ ไปนะครับเลี้ยงนะครับจะได้ เป็นไข่เชื้อนะครับ นี่ไข่เชื้อก็คือเอาไปเพาะไปพักได้นะไป ไปฟักเป็นลูกออกมาได้นะครับ ไข่เชื้อ นะครับ ตอนผมซื้อมาก็ตัว สองอาทิตย์นะครับ ประมาณแปดสิบบาทนะครับรถแดงนะครับ ส่วน พันธุ์ไข่ก็ซื้อมาตัวที่ อายุประมาณสิบหกสัปดาห์นะครับ ก็ซื้อมาเลี้ยงประมาณ ไม่เกินหนึ่งเดือนก็ออกไข่ เต็มนะครับ ข้อดีก็คือนะครับ เลี้ยงไก่ในป่า ที่เราปลูกก็คือหนึ่งนะครับ ช่วย กำจัดแมลงนะครับสองนะครับ ช่วยพรวนดินนะครับ นู่นนะครับ ก็คุยเขี่ยหากินปลวกนะครับ พอฝนมานะครับ ปลวกแมลงขึ้นนะครับ ไก่แล้วก็ทำหน้าที่ของมันไปนะครับ แล้วก็ได้มูลไก่นะครับ เป็นปุ๋ยบำรุงนะครับ ต้นไผ่นะครับ อันนี้เป็นป่าไผ่นะครับ เราปลูกไว้ฝั่งนี้นะครับ ก็มีหลายชนิดนะครับ ไผ่ของเรานะครับ อันนี้เป็นไผ่พ้าหมุนเพาะเมล็ดนะครับ ประมาณสามปีแล้วนะครับ อันนี้ปลูกทิ้งๆไว้นะครับ ปีที่สี่ก็รอดูนะครับ ว่า ความดกจะขนาดไหนนะครับ นู้นส่วนตัวนู้นเป็นไผ่ยักษ์เมืองน่านนะครับ โอเคนะครับ ไก่ไข่อารมณ์ดีบ้านสวนทิพย์สมบัตินะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ตัวผู้นะครับ ไปเลี้ยงนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ตัวนี้เราให้วัคซีน รวมไปสามรอบแล้วนะครับ เลี้ยงอีกประมาณไม่เกินสองเดือน รุ่นนี้ก็น่าจะออกไข่นะครับ ส่วนตัวผู้ถ้าเหลือเราก็จะไปทำต้มยำนะครับ ต้มยำไก่โรสนะครับ อร่อยดีนะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดเลิฟ กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ